ที่จะชำรักจริงๆก็คือศีลเป็นบ้นตน้นศีลสมาธิปัญญาเป็นเครื่องแก้เป็นกุญแจไขออกนี่โลดเพิ่นทังญาปองไว้ให้สัตว์ทองเที่ยวถึงมรรคผลเป็นทางเดินของเขาสูพะนิพานนี่เป็นป่าโบราณพูดเอาไว้เสื้อผ้าท่าสกรปรกแล้วเรายังมีแฟบมีสบู่ขยี้ขยำ้ำมันก็สะอาดนะ กายของเราวาจาของเราใจของเราน่ถ้าหากว่าเรายังมองไม่เห็นหรือถ้าเรารู้ว่าโอ้มันเป็นอสุภะอสุพังทำอสุภะให้เป็นของที่ควรปล่อยควรละควรวางให้มันสะอาดสิเป็นศีลได้เหมือนกันนะสามารถทำให้จิตไม่ยึดถือนั่นแหละคือความสะอาดแล้ว จริงหรือไม่จริงลองทำดูสิถ้าจิตของเราเนี่ยเวลานั่งเวลาทำเนี่ยจิตของเราถ้าตัดขาดจากอารมณ์ปั๊บเท่านั้นแหละไม่แน่นะบางทีก็เหมือนกับตกภูเขานะวืบลงไปนะ้วยตกใจเลยนะบางทีก็มันซ่านนะบางทีก็เห็นเหมือนกับสายฟ้าแลบ บางทีก็เหมือนกับฟ้าเสียงฟ้าผ่านี่ยไม่มีฝนมันเสียงอะไรวะมันเป็นเรื่องธรรมดาทางเดินมันก็อย่างนี้แหละถ้าไม่ผ่านสิ่งเหล่านี้จะมีอะไรพูดพอฉันนั่งไปเหมือนกับหลับฉันไม่รู้เรื่องเลยมันเป็นสมาธิหรือเปล่าเป็น เปล่ยนยังไงพราะไม่รู้นี่ก็จะไปรู้ทำไมล่ะก็เรานั่งไม่ใช่เหรอเรามีสติหรือเปล่าล่ะมีสัมปชัญญะกำหนดลงอยู่ไหมคำว่าการทำสมาธิเนี่ยสมาธิแปลว่าการตั้งมั่นคือตั้งใจเจริญชานชานแปลว่าการเพ่งเพ่งที่ไหนเพ่งลมหายใจเข้าออก เข้าก็เกิดออกก็ดับอยู่ในระหว่างเกิดและดับมันจะสั้นหรือมันจะยาวมันละเอียดไหมเมื่อแยกออกทั้งเข้าทั้งออกดูสินั่นละตรงกลางคือมัชชิมาเป็นสิ่งที่เราควรจะกำหนดรู้ตรงนี้จะได้เห็นทางกันแท้จริง เมื่อจิตมันตัดขาดจากอารมณ์ปั๊บเท่าไหร่จิตมันจะเงียบไปเลยนะเขาเรียกว่าาวังมันตัดขาดจากอารมณ์เฉยๆพบอันเป็นกิเลสเป็นสิ่งที่หลอกลวงอยู่มันเป็นปฏิรูปมันยังไม่จริง ก็ว่าตัวเองนี่ภาวนาได้ดีแต่ไม่มีสติทําตัวอ่งนันกับตอไม้โอ้โหน่าสงสารว่ะสมาธิถ้ามันเป็นสมาธิจริงมันจะรู้อยู่ตั้งแต่เวลานั่งละเอียดเลยมละเอียดมันจะเห็นหมดนั่นเป็นของจริง วันนี้พูดแนวทางนะพ่ออยากจะให้เดินกันให้มันถูกทางบ้างอย่าไปหลงแต่สัญญานะัมันไปติดสัญญาความจำเมื่อมีสัญญาหลงสัญญาแล้วมันก็เพลินในสัญญาซะอ๋อท่านเทศอย่างนี้หรือไปอย่างนี้หรือ ฉันก็ได้ฟังมามากโอ้โหเทศแข่งเลยที่นี่อาจารย์ของฉันก็บอกอย่างนี้แหละหลวงปู่องค์นั้นก็พูดอย่างนี้แหละก็ธรรมะอันเดียวกันขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งตัวตนสกลกายนี่แหละคือก้อนาธาตุก้อนธรรมเข้าใจไหมอันเป็นสรณะของเราเอง เวลาทำสมาธิพิจารณาตรงนี้สิเข้ามาตรงนี้ให้รู้ตรงนี้ที่พึ่งันเป็นบุญก็อยู่ที่นี่ที่ตัวเรานี่ไม่ใช่อยู่ที่อื่นเสมอไรเดินก็ขาเราเดินไปยืมขาใครเดินนั่งก็ก้นเรานั่งไปยืมก้นใครนั่ง หมดนี่มันเป็นเสละที่พึ่งหมดตาก็เป็นที่พึ่งสําหรับดูหูเป็นที่พึ่งสําหรับฟังจมูกนี่เป็นที่พึ่งสําหรับหายใจถ้าไม่หายใจแล้วก็เห็นไหมล่ะนอนในโรงเห็นไหมล่ะท่านเหนื่อยหลวงปู่สุวัตนะ,นะ ท่านวางแล้วท่านปล่อยท่านวางแล้วแต่ท่านจะเข้าหรือไม่เข้ามันเรื่องของท่านนะอันนี้ก็ขอพูดได้ญาติทำฟังเตือนญาติทำ การปฏิบัติถ้ามันไปถึงที่แล้วไม่ต้องไปกําหนดว่าชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่หรอกนะก็สามารถถึงนะถ้าจิตเป็นหนึ่งแล้วก็นั่นแหละคือชั้นสี่พูดง่ายๆบอกง่ายๆเลย อันนี้เป็นอธิบายศิลงข้อปานาแล้วสิลงข้ออธินาหลักคะไม่ถือเอาสิ่งของที่จะของทำไมให้ด้วยอาการแห่งขโมยทุกคนก็บอกว่าผมไม่ได้ขโมยหรอกครับของของของคนของือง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 อ่นคนอื่นเนี่ยผมจะไปจิบผมไม่หยิบไปจับของคนอื่นหรอกครับ ไปในวัดผมก็ไม่อยากจะไปจับชุรุธาเขาไม่อนุญาตเขาไม่ให้ผมก็ไม่จับครับผมสินข้ออาทินาเนี่ยผมคิดว่าผมบริสุทธิ์เอ,อย่ามาโกโหกไม่ให้ถือเอาด้วยอาการแห่งขโมย ก้อนธาตุก้อนธรรมเหล่านี้เป็นกองสมมติแต่กลับมาถือตัวถือตน,นนันนเ้สิพ่อแม่ให้สละคือก้อนธาตุก้อนธรรมมาแล้วมาถือเอาว่าเป็นของตัวเองมันโง่หรือฉลาดอันนี้ก็ขากูนีก็แขนกูรู้ไหมว่าสมมติ ให้เข้าใจบ้างสิมันไม่มีตัวไม่มีตนนี่สินข้ออาทินานะแล้วมาถือตัวเองถือทิฏฐีมานะกูละเว้ยบริสุทธิ์สะอาดมานะมีอยู่เก้านะเป็นผู้เลิศกวัวเขาสำคัญตัวเองว่าเลิศกลัวเขา เป็นผู้เลิศกวัวเขาสำคัญตัวเองว่าเสมอเขาเป็นผู้เลิศกวัวเขาสำคัญตัวเองว่าเลวกวัวเขาเป็นผู้เสมอเขาสำคัญตัวเองว่าเลิศกวัวเขาเป็นผู้เสมอเขาสำคัญตัวเองว่าเสมอเขาเป็นผู้เสมอเขาสำคัญตัวเองว่าเลวกวัวเขาหกแล้วเป็นผู้เลวกวัวเขาสำคัญตัวเองว่าเลิศกวัวเขาเป็นผู้เลวกวัวเขาสำคัญตัวเองว่าเสมอเขา เป็นผู้เลวกว่าเขาสำคัญตัวเองว่าเลวกว่าเขาลองถามใจตัวเองดูสิกูมีมณนนะถือตัวถือตนอยู่หรือเปล่าหนอกี่เลสญเครื่องผูกมันมาผูกใจกูอยู่หรือเปล่าหนอจริง มีหรือว่าเกิดมนุษย์เป็นสัปปรพสัตว์เป็นมนุษย์เนี่ยอวิชามันครอบงำความมืดครอบงำอยู่แล้วมีหรือตัณหามันจะไม่ผูกไม่มัดเอาไว้หลงอยู่ในอารมณ์มันนี่ต่างหากติดอยู่ในกองธาตุกองขันของตัวเองนี่นั่งไปพอตัวเบาสบายหน่อยก็นั่งไปนั่งตัวเบากว่าตัวเองนี่สบายแล้วติดสุขธาตุขันของกู ตัวตนของกูลูกเมียกูผัวกูบ้านของกูไรนาลั่สวนของกูถือข้างนอกไปอีกแล้วเห็นไหมก็มาติดสุขอยู่แค่นี้ว่าตัวเองมีสมบัติมากองค์พัพันญูสัมมาสัมพุทธเจ้าตัดเอาไว้ว่าพร์ ถึงแม้ว่าพรามมหาสารจะมีเงินมีทองมากกองจากพื้นพระสุธาจนถึงพระอาทิตย์เราตถทาคตบอกได้นะว่าเศษขยะมูลฝอยของโลกจกิงไหมแล้วมีใครแบบไปได้ล่ะนี่แหละสินข้อ,อทินา มันเลยมาติดสุกติดสมบัติพัสสถานถือตัวถือตนถือว่าของกูของเราของเขาอยู่นี่เ <Yeah. S 1> มื่อติดสุกแล้วอวิชชาจะเปิดช่องเหรอเ <Yeah. S 1> มื่อวิชาไม่เปิดช่องแล้วตัวตันหาโตฟาร,ร์มต้องการมากก็มัดเอาแล้วเ <Yeah. S 1> ชือกของมันคืออะไรอุปธิฟาร,ร์มเข้าไปยึด เมื่อไปยึดแล้วก็ติดอยู่ในภพเมื่อมีภพก็ต้องมีชาติเป็นแดนเกิดเท่านั้นวัตจักรจึงเวียนอยู่อย่างนี้มันเลยไม่ทะลุตาข่ายซ้มาติดแช่ความสุขนักปฏิบัติ่ะนี่ก็สินอธิออาท,ออาทนานะ ศิลเขาอ,อาทินามาถือเอาแค่นี้ก็ว่ามีความสุขแล้วก็น่าสงสารนั่งได้นินดๆแต่น่อยก็ว่ากูได้ได้แล้วได้แต่สัญญาความจำเออกูเกิดมาชาตินี้ไม่เสียชาติเกิดแล้วเงินทองก็ไม่อดไม่อยากกูใช้ไปตายไปแล้วก็ทำกระสอบใหญ่หรือว่ากระสอบเล็กละให้เขาจะยัดสมบัติให้อะมีใครแบกไปได้มีไหม มาถือ,อเอาแค่นี้ทำไมเป็นมนุษย์ยังโง่สมบัติจะเป็นแก้แหวนเงินทองมันก็ขึ้นมาจากแผ่นพระสุธาคือเศษขยะมูลฝอยของโลกฟังเอาไวส้สิทำไมจึงไม่ทำสมบัติในโลกอันนี้เป็นอริยทรัพย์ทำทรัพย์เหล่านี้เป็นทิป อนุตตลังบุญญาเขตตังโลกัสสาติเนื้อนาบุญของโลกอ่ะคืออริยาสาวกเห็นไหมจึงมีการสร้างบุญสร้างกุศลให้ทานแล้วคนโง่ละ่ะสมบัติกูมากโว้ยโอ้โห พอตายไปแล้วสมบัติไปไหนบทานน่ะแก้วแหวนเงินทองไปยังไงคนอยู่ข้างหลังก็แย่งกันฟ้องร้องกันฆ่ากันยิงกันเอาแล้วเห็นไหมทำให้เกิดภัยไหมก็เพราะไม่รู้จกักศีลข้ออธินนาเพราะมันมีโทษ มื่อมายึดถือแค่ความสุขแค่นี้มันจะลอดตะข่ายอาวิชชาไปได้หรอือมันลอดไปไม่ได้ออกจากตาข่ายไม่ได้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าออกจากตาข่ายทําลายตาข่ายทิ้งพระอัลลหันพระชีนาศพทำลายตาข่ายของเอวิชาคือตัณหาเหล่านี้ขาดกระจุยกระจายไปแล้ว อเน,นกชาติสังสาลังมานก่อนเรือนของเธอที่ทำไว้เราเหยียบทิ้งหมดแล้วเราลือทิ้งหมดแล้วเห็นไหมชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายทำไมพระอริยสงฆ์ที่เป็นพระอรหันต์พระขีนสจึงได้กล่าวคำนี้ เราเห็นแล้วเรารู้แล้วเราสละเราสละเราปล่อยเราวางแล้วไม่มีเหลือแล้วสะอาดแล้วคือปล่อยก้อนธาตุก้อนทำมันเป็นกองสมมุตินี่เองละ่ะให้เป็นไปตามธรรมาชาติต่างหากของกิ่งอยู่นี่ในตัวเราทุกคน อย่าพึ่งอย่าพึ่งโตเถียงเด้อจะเป็นศีลข้อปานาข้ออาทินาก็จริงหลวงพ่อคะไม่ต้องพูดหรอกคะ่ะฉันสันฟังกับอาจารย์มามากแล้วล่ะคะ่ะจริงฟังเถอที่หลวงปู่พูดได้ฟังน่จริงหรือไม่จริงคำสอนขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกเอาไว้ว่า เราตถาคตีสั่งสอนก็เพื่อจะให้รู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมที่ควรรู้ควรเห็นเป็นสิ่งที่น่ารู้น่าฟังน่าเห็นไหมเราตถาคตสั่งสอนมีเหตุให้ผู้ฟังตรองตามเห็นจริงได้จริงไหมถามตัวเองเราตถาคตสั่งสอนเมื่อผู้ฟังนำไปปฏิบัติแล้วจะเกิดผลเท่าที่ตัวเองปฏิบัติ นี่เป็นโอวาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกปฏิบัติลงที่กายสิที่วาจาที่ใจสิกายให้เป็นศีลสิกายวาจาและใจให้เป็นศีลสิกายวาจาใจให้เป็นทา,า,า,านสิกายวาจาใจให้เป็นสมาธิสิกายวาจาใจให้เกิดปัญญาขึ้นมาสิให้รู้วามเป็นจริงว่ากองสมมุติปล่อยกองสมมุติแล้วนั่นแหละคือ มดังได้แสดงมาก็าสมควรเจวเวลาเอวังด้วยประกาละชะนี